สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูอะไรนะคะ เด็กๆยังจำคุณครูได้อยู่หรือเปล่า คุณครูแนนนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมและเรื่องที่จะมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องหน่วยหนูทำได้ เอ๊ะ ตอนที่เด็กอยู่ที่บ้านเนี่ย เด็กๆทำอะไรบ้างนะ ไหนเด็กๆลองตอบคุณครูสิคะ ค่ะ เก่งมากๆเลย เด็กๆคะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดนะคะ ของโรคอะไรนะในช่วงนี้ โรคอะไรคะ โรคโควิด-19 นั่นเองนะคะ มีการแพร่ระบาดอย่างหนักเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะมาสอนเกี่ยวกับโรคโคโรนา 2019 ด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการอะไรคะ การล้างมือนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องล้างมือคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูตอบสิคะ ว่าทำไมเราจะต้องล้างมือของเรา เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามือเนี่ยถือเป็นอะไรคะ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่เราเนี่ยจะใช้ในการหยิบจับสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นขนม อาหาร หรือของใช้ต่างๆ เพราะฉะนั้นมือจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะต้องหยิบจับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสัมผัสสิ่งต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็เลยมีในเรื่องของการล้างมือนะคะ มาสอนเด็กๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้นะคะ ในเรื่องของขั้นตอนทั้ง 7 ขั้นตอนของการล้างมือ คุณครูจะพาเด็กๆไปฟังเพลงการล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
และวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีขั้นตอนในการล้างมือมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆลองทายสิคะว่าขั้นตอนในการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะเด็กๆ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิธีในการล้างมือทั้ง 7 ขั้นตอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมในเรื่องของการล้างมือทั้งหมด 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ วันนี้เด็กๆ ไปทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ นั่นก็คือขั้นที่ 1 เลยค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ฝ่ามือทำไมคะ ฝ่ามือถูฝ่ามือแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนกับปลาว่ายอยู่ในหนองน้ำนั่นเองนะคะ ขั้นที่ 2 ก็คือฝ่ามือละถูอะไรคะ ฝ่ามือถูหลังมือนะคะ ก็คือเต่า2ตัวคลานไปพร้อมๆกันแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็คือขั้นที่อะไรคะ ขั้นที่3นะคะ ก็คือปูม้าขาใหญ่ ฝ่ามือถูหลังมือ แล้วก็ทำไมคะ ซอกนิ้วของเด็กๆนะคะ ถูไปทุกซอกนิ้วทั้งสองข้างของเด็กๆเลยนะคะ ต่อมาก็คือขั้นที่4ค่ะ คืออะไรคะไข่ไก่2 ฟองนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆแบมืออีกข้างหนึ่งนะคะก็คือฝ่ามืออีกข้างหนึ่งนะคะถูหลังมืออีกข้างหนึ่งนั่นเองนะคะจากนั้นก็ถูไปรอบๆนะคะสลับกันแบบนี้นะคะเป็นไข่ไก่นะคะทั้งหมด2ฟองด้วยกันจากนั้นขั้นที่5นะคะก็คือฝ่ามือถูอะไรคะ ฝ่ามือถูหัวแม่มือนะคะนั่นก็คือเด็กน้อยทำไมคะเด็กน้อยเหลาดินสอนะคะต่อมาก็คือขั้นที่6นะคะก็คืออะไรคะ ฝ่ามือถูหลังมือเหมือนกันนะคะแต่ทำเป็นขนมจีบห่อใบตองแบบนี้นะคะเด็กๆจากนั้นนะคะก็ถูไปทั่วๆมือของเราทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะและขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่7นะคะก็คือข้อมือใส่ทองข้อมือใส่ทองเป็นยังไงคะก็คือให้เด็กๆนะคะกำมือแบบนี้นะคะแล้วก็ถูไปรอบๆข้อมือของตนเองทั้งสองข้างเลยนะคะถูให้สะอาดนะคะเชื้อโรคจะได้ไม่เข้าสู่มือของเรานั่นเองนะคะและก็ครบแล้วนะคะทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะเด็กๆมานับพร้อมๆกับคุณครูค่ะกี่ขั้นตอนคะ1 2 3 4 5 6 7กี่ขั้นตอนคะการล้างมือของเรามีทั้งหมด7ขั้นตอนด้วยกันนะคะเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะและเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้นะคะการล้างมือทั้งหมด7ขั้นตอนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องรู้จักหมั่นล้างมือค่ะหมั่นล้างมือของตนเองให้สะอาดอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งของที่ทำไมคะสกปรกรวมทั้งเวลาที่เด็กๆก่อนที่จะรับประทานอาหารหรือหยิบขนมทานเด็กๆก็จะต้องทำไมคะล้างมือของตนเองให้สะอาดนะคะรวมทั้งเมื่อเด็กๆใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็จะต้องล้างมือของตนเองให้สะอาดเช่นกันนะคะและวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ได้สอนขั้นตอนในการล้างมือให้เด็กๆไปแล้วนะคะและก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ ที่จะนำเชื้อโรคเข้าไปสู่ร่างกายของเด็กๆได้นะคะเด็กๆก็จะต้องหมั่นดูแลร่างกายแล้วก็ตนเองให้สะอาดอยู่เสมอนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปนะคะในเรื่องของการล้างมือไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ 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 ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ